สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับ ที่แนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทาย เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้คนลัคนาราศีธนูดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดือนนี้คนลัคนาราศีธนูจะยังมีปัญหาหลายๆอย่างที่จะต้องแก้ไขนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 1 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมที่อาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนมากกว่าปกติ แต่หากคนลัคนาราศีธนูมีสติที่ตั้งมั่น ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับ และคนลัคนาราศีธนูควรที่จะต้องระวังเรื่องของการคบหาเพื่อนฝูงไว้ให้ดี เพราะเพื่อนฝูงอาจจะพาให้เสียได้นะครับนอกจากนี้ในช่วงของวันที่ 13 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม คนลัคนาราศีธนูอาจจะมีเรื่องแปลกๆเข้ามา หรือได้เดินทางไปยังที่แปลกๆ เจอเหตุการณ์แปลกๆเข้ามาในชีวิตได้นะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นเดือนนี้ถือว่าไม่ค่อยที่จะราบรื่นมากนัก การงานจะมีการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเยอะ ไม่ค่อยเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ บางครั้งอาจจะต้องล้มแผนงานไปเลยก็มีหรืออาจจะต้องมีการเดินทางเพราะเรื่องของงานที่มากขึ้น ซึ่งจะต้องปรับตัวเยอะทำให้เหนื่อยได้ง่าย ยกเว้นคนลัคนาราศีธนูท่านใดที่ทำงานเดินทางไกลๆอยู่แล้ว หรือทำงานร่วมกับคนต่างถิ่นต่างชาติ อันนั้นเรื่องของงานอาจจะกลับดีแทนนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นยังถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่ง การเงินจะมีการพัฒนาไปข้างหน้าแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไป เพื่อนฝูงหรือคนรู้จักอาจจะนำพาหรือชี้แนะช่องทางทางการเงินมาให้ได้อย่างไรก็ตามเรื่องของการเงินอาจจะมีปัญหากดดันไม่ราบรื่นเข้ามาอยู่บ้างในช่วงของวันที่ 2 ถึงวันที่ 26 สิงหาคม ซึ่งจะเกิดจากพฤติกรรมความตามใจของตัวคนลัคนาราศีธนูเองทำให้ระเบียบของการใช้เงินมีปัญหาได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนั้น ถือว่าอาจจะไม่ค่อยดีนัก อาจจะมีเหตุวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของเพื่อนฝูงคนรู้จักที่อาจจะเข้ามาสร้างปัญหาบางอย่างให้เกิดขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวได้ คนลัคนาราศีธนูจึงควรที่จะต้องมีสติดีๆในการเลือกคบคน และในช่วงนี้จะต้องระวังคนในบ้านคนในครอบครัวเกิดอาการเจ็บป่วยอีกด้วยนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดือนนี้ถือว่าไม่ค่อยที่จะดีนัก ระวังความสัมพันธ์จะแปรเปลี่ยน คนรักเจ็บป่วย หรือมีการเดินทางไกลทำให้ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันมากนักโดยเฉพาะในช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม อาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาทำให้ทะเลาะกันได้ง่าย คนลัคนาราศีธนูจึงควรที่จะต้องมีสติเอาไว้ให้ดีๆ ก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้นะครับสำหรับคนโสดเดือนนี้ไม่ค่อยแนะนำให้รับใครใหม่ๆเข้ามา เพราะมีแนวโน้มจะเจอแต่คนที่คบกันได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น และหากเป็นคนที่เข้ามาในช่วงของวันที่ 26 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม ก็อาจจะนำพาปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันต่างๆ เข้ามาเพิ่มเติมได้ถ้าจะมีใครเข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนต่างถิ่นคนต่างแดนคนบ้านไกล แต่อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ถ้าจะให้ดี อย่าเพิ่งคบกับใครใหม่ๆในช่วงนี้ ให้คนลัคนาราศีธนู รอจังหวะที่ดีกว่าในช่วงถัดๆไปจะเหมาะสมมากกว่านะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงภาพรวมกว้างๆคนลัคนาราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่มากขึ้น ท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของท่านมาดูประกอบร่วมด้วยนะครับ ถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำมากที่สุด และถ้าเกิดใครสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆ ท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้ วันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อน สวัสดีครับ